สวัสดีเจ้าเปื้อนเปื้อนมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่กันเจ้า ก๋วยเตี๋ยวเป็ด เส้นใหญ่ ใส่ใส่จานมันต่ำนะเจ้าเลยเอาใส่ชามแหมกำหนึ่งมันพอดีกัน จะได้เห็นเนาะ เออปนกก็เลยเอาใส่ชาม <laughs> เอาเอาจาน ซ่อนในชามเลยเจ้า เอาจานเขาใส่ นี่มันจะได้สูงสูง แฮะ มันอิดมันบิดกะอืมเดี๋ยวความเห็นได้กินนะเนาะ เฮ้ยเสียวมันความอ่ะปิดมาทักไปปิดมาทักไปเออนี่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  มามาซวยแต่กันมาซวยแต่กันเจ้า ดู ก็จะได้กินเนาะ แต่ข้าวแตนเนี่ย มาเปื้อนเปื้อนมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันเจ้า ขาใหญ่ๆ ปนงชอบก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันหอมหอม อันนี้ก็ปีกเจ้าเนี่ย ลำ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  วันนี้กินเส้นใหญ่ มากินต้วยกันค่ะ วันนี้มืออุ้ยมือแหลกนะเจ้ามือแหลก วันนี้ปนงจะหน้าบวมๆเด้อเพราะว่า ปนงนอนดึก เพราะว่าปนงนอนดึก ปนง จะเล่นโทรศัพท์เพลิน ดูกลไปอย่าไปได้เนาะเพื่อนๆเนาะ มาเจ้าโซ่ยแต่กันเลย เปลี่ยนไปกับเปลี่ยนมาขอชิมมา เหมาะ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  ออกเปรี้ยวๆ ออกเปรี้ยวๆอุ้ย กินหมดเลยเนยนี่นะเพราะว่า วันนี้จะกิน กาก๋วยเตี๋ยวอุ้ย เดี๋ยวสะเด็นใส่ตาเนาะแสบตานะ กินก่อนละมัวแต่กลไม่ได้กิน มัวแต่กลอ่ะมันกินเส้นๆนี่บอกแค่ท่านัดแต่ได้นะ อืม สู้ข้าวเหนียวไม่ได้เนาะ กินง่าย น้ำส้มมันน้อยไปลองชอบกินส้มเจ้า อืม ห้องหนึ่งบอกกินได้จะได้ หอมน้ำส้มเป็นคนที่ชอบน้ำส้มมากๆเลยเจ้า เนี่ยน้ำส้มสายชูเนี่ยชอบปะน้องได้กินมันปะน้องก็หอม ชอบกินน้ำส้มว่ะ อร่อย เปรี้ยวดี ดูนี่ลองดู อืม บอกไข่เปื่อยได้เลยครับ แต่ก็อร่อย อืม <laughs> รุ่น รุ่นรุ่น วัฒนธรรมแต่กินเส้นนี่อ่ะกินน้ำเลย เผ็ดเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยว โอ้โห ลำบากนะกินเส้น ลำบากลำบาก กินตะเกียบกับวัฒนัทนะเป็นคน เป็นคน เป็นคนเมือง ตะเกียบกับวัฒนัท ข้าวเหนียวอย่างเดียว ข้าวเหนียวอย่างเดียว ปั่นจิปั่นจิเนาะ ปั่นจิปั่นจิอืม อุ้ยลาบเนาะ อืมกินตามสบายเนาะ อืม ไม่ต้องอายเนาะ อืม อืม เตี๋ยวเป็ด เตี๋ยวเป็ดตุ๋นยาจีนอ่ะ เหมาะเหมาะเหมาะ แซ่บเบอร์ แซ่บเบอร์ จ้อนนี่บ่ต้องเลยจ้อนอ่ะบ่ต้องวิ่งหาเลย ปลาแรด จ้อนนี่น้ำอย่างเดียวเลย อ้าวจะได้กินไหมคะวันนี้ค่ะ จริงๆชอบกิน ปีกตีนเลือด อืม ปีกตีนเลือด มันต้องแบบว่าเขาชอบกินเนื้อมันจะ อันกะลาให้มันไก่ๆก็เนาะเขาตัด เอาจอนตัดเอาเส้นมันอ่ะ อืม เข้าไปใหญ่ๆ อืม อืม อืมเสียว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 กระเด็นใส่ตาเจ้า อืม อืม ฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียงความแตก มันกินหนักหน่อยเนอะ ถึงปีกถึง ขาถึงอย่างมันอ่ะ ได้ ได้ จะเทียบกันไปชอบ อร่อยเจ้าอร่อยเจ้า หอนแตกหอนแตกเนาะ ไปกันนะเจ้าเพื่อนๆบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันเจ้า